พนมราชจุติ โอมอินทราชานาคพุทธาพนมจุติ โอมอินทราชานาคพุทธาพนมจุตินาการนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์อินทรนาคราชผู้สิงสถิตณเศียรที่สองแห่งพระแม่โสมาศิวิกาเทวนาคเทวีอัญเชิญลงมาสู่ปรมิธีณการบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ นาคราชยพุทธาโอมหาเตโชจุติ โอมสุทัศนคราชาชัยพุทธาโอมหาเตโชจุติ สุทัศนคราชาชัยพุทธาโอมหาเตโชจุติ นาการวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์ฉัตรบำเพ็ญสุทัศนคราชผู้สิงสถิตณเศียรที่สามแห่งพระแม่โสมาศิวิกาเทวนาคเทวีอัญเชิญลงมาสู่ปรมิธีณการบัดนี้ด้วยเถิด ปฐมังสักยยานังเอหิพุทโธ โอมสุวรรณมัชฌะปฐมังกรยยานังเอหิพุทโธ โอมสุวรรณมัชฌะปฐมังยากกายังเอหิพุทโธ นาการนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สุวรรณธนะนาคราชผู้สิงสถิตอยู่ณเศียรที่สี่แห่งแม่โสมาศิวิกาเทวนาคเทวีอัญเชิญลงมาสู่บารมีณการบัดนี้ด้วยเถิด ปตังเอหิจิติ โอมอาทิตยมยสภาสุยาทินังสุณปตังเอหิจิติ นาการบนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์อาทิตยสิทธิมหานคราชผู้สิงสถิตณเศียรที่ห้าแห่งพระแม่โสมาศิวิกาเทวนาคเทวีอัญเชิญลงมาสู่บารมีณการบัดนี้ด้วยเถิด ติจุติโอมสิงหราชเตโชจุติมยังเอหิจิตังจุติจุติโอมสิงหราชเตโชจุติมยังเอหิจิตังจุติจุติ ณการนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์อเนกอังกุลจันทรนคราชผู้สิงสถิตณเศียรที่หกแห่งพระแม่โสมาศิวิกาเทวนาคเทวีอัญเชิญลงมาสู่บารมีณการบัดนี้ด้วยเถิด คีเอหิมะมะโอมจุติปุระอัมภัยพองศรีจันทนาคีเอหิมะมะโอมจุติปุระอัมภัยพองศรีจันทนาคีเอหิมะมะนาการมีข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์จันทพองอัมภัยนคราชผู้สิงสถิตณเศียรที่เจ็ดให้พระแม่โสมาศิวิกามเทวนาคเทวีอัญเชิญลงมาสู่ปรามพิธีณการบัดนี้ด้วยเถิด จุติจุติ โอมจันทมนตาธาตุหลวงบูชาจุติจุติ นาการบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์จันทรคุปนาคราชผู้สิงสถิตณเศียรที่แปดให้พระแม่โสมาศิวิกามเทวนาคเทวีอัญเชิญลงมาสู่ปรามพิธีณการบัดนี้ด้วยเถิด ยามณีรัตนจุติโอมมสุธิรยะจรณสยามณีรัตนจุติโอมมสุธิรยะจรณสยามณีรัตนจุติข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์มณีรัตตินนคราชผู้สิงสถิตณเศียรที่เก้าแห่งพระแม่โสมาศิวิกาเทวนาคเทวีอัญเชิญลงมาสู่บารมีทีณการบัดนี้ด้วยเถิด บัดนี้ลูกหลานขอน้อมถวายสักการะบูชา อัญเชิญมหายานบารมีพระแม่โสมาศิวิกามเทวนาคเทวีมาประสิทธิพรแก่ลูกหลานณกาลบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุสา ธุ ลำดับต่อไป